โห บรรยากาศที่นี่มันน่ากลัวเหลือเกิน นี่มันอยู่ในค่ายทหารหรือป่าช้ากันล่ะเนี่ย เฮ้ย สวัสดีครับ ผมนายทหารฝึกหัดซีบิง วันนี้จะเป็นเวรเฝ้ายามที่นี่ในคืนนี้ครับผม ซึ่งที่นี่นะคะมีกฎข้อบังคับ 3 ข้อใหญ่ ๆ ด้วยกัน นั่นคือ 1. อย่าเชื่อใจใครเป็นอันขาด 2. ต้องเปิดไฟไว้อยู่ตลอด และ 3. ถ้าเกิดว่ามีสิ่งผิดปกติ ให้รีบถามและหยุดมันก่อนที่มันจะเข้ามาในที่เฝ้าเวรยามของพวกเรา โห และนี่คือ Night Watch ทหารฝึกหัดของเราในคืนนี้วู้ฮู้ เอาล่ะบรรยากาศในเกมนะคะ จะน่ากลัวและหลอนขนาดไหน เดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ Let's go เอ้ยมาทำงานวันแรกเลยหนู ใช่ครับ สวัสดีครับรุ่นพี่ ที่นี่ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะ ก็ทำเหมือนที่นายเคยทำนั่นแหละ ผมถนัดมากเลยครับในการเฝ้าเวรยามนะ เอ๊ะแล้วมีใครบอกนายหรือยังว่าที่นี่ผีโคตรดุเลย ถามจริง ล้อเล่นนะ เห็นสีหน้าแกตกใจแบบนี้เนี่ยฉันก็สนุกจังเลยแฮะ เอาเป็นว่าฉันของีบหลับแป๊บหนึ่งแล้วกันนะปลุกฉันด้วยล่ะถ้ามีใครมา โอเคครับรุ่นพี่ เอาละเรามาสำรวจกันดีกว่านะ ตอนนี้เวลาประมาณ5 ทุ่มนะคะ จะมีเวรยามมาทุกๆ10 นาที และดูเหมือนว่าตัวเรานั้นจะอยู่กับ <laughs> รุ่นพี่ขี้เศร้า อย่างแรกปิดประตูก่อนแล้วกัน อ่าฮะ เฮ้ย เสียงใครร้องไห้กันแล้วเนี่ย บรรยากาศในป่าแบบนี้ไม่น่ามีเด็กนะ โหยมีคนจดกฎข้อบังคับเต็มไปหมดเลย อย่างแรกให้เราเฝ้ายามตลอดทั้งคืน พยายามเช็คนอกเช็คใน ถ้าเกิดว่ามีสิ่งใดผิดปกติ ให้ทำการซูมเข้าไปบอกให้ชัดๆ และดูว่ามันเป็นของแปลกๆหรือเปล่า 3. อย่าลืมนะคะที่จะทักทวงถามถ้าเกิดว่ามีใครพยายามที่จะเข้ามาในนี้ และ 4. ห้ามลืมเด็ดขาดที่จะโทรไปรายงานผู้บังคับบัญชาทุกๆ 15 นาที 5. ให้ทำการปิดไฟนะคะ อย่าเปิดไฟทำงานตลอดเวลา และ 6. ให้ปลุกรุ่นพี่ของเราด้วย ถ้าเกิดว่าเขาไม่กรน หรือว่าถ้าเขาหลับลึกเกินไป ก็ต้องปลุกเขาเพราะเขาเป็นโรคเหมือนแบบหยุดหายใจได้ และถ้าเกิดว่าเห็นอะไรผิดปกตินะคะ อย่านิ่งนอนใจ ให้ทำอะไรบางอย่างเพื่อเอาชีวิตรอด โอ้โห แล้วจะรู้ไหมเนี่ยว่าจะต้องทำยังไงอะแต่รุ่นพี่นี่เป็นภาระมากเลยนะ ขอดูก่อน โอเคแบบนี้คือกรน รุ่นพี่ครับ รุ่นพี่ครับ ตื่นครับ อุ้ยอย่าปลุกฉันนะฉันกำลังหลับอยู่ โอเค ตอนนี้เราได้ยินเสียงอะไรแปลกๆแล้วนะ ด้านนอกดูเหมือนว่าจะมีอะไรแปลกๆอยู่ด้วย เอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มีเลือด ฮะ มีเสียงกรี๊ดมาจากในป่า แล้วนั่นอะไรอ่ะ มีคนถือถุงดำ
ฉันจะลากศพทหารคนเก่าไปทิ้ง
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเอ๊ะพอเราซูมเข้าไปมันหายไปเลยแฮะ พวกนี้มันเป็นผีร้ายเหมือนที่รุ่นพี่บอกแน่ๆเลย เฮ้ยนั่นเธอเป็นใครนะ โอ้โหมีผีผู้หญิงด้วยใส่ชุดสีขาว ถ้าเกิดว่ามีใครไม่ชอบมาพากลให้เรียกทวงถามก่อนพูด3 ครั้งถ้าเกิดว่าเขาพูดจาไม่เข้าหูหรือว่าพูดอะไรไม่ดี ก็ให้เรา ทำยังไงกับไอ้ผีตัวนี้ล่ะเนี่ย มีผีเปรตด้วยเหรอทำไมหัวหน้าไม่เห็นบอกเลยหัวหน้าไม่เห็นบอกฉันเลยปิดประตูก่อน โอ้โอ รุ่นพี่ครับ รู้สึกว่าที่นี่มีผี เปรตด้วย มันน่าจะไปแล้วหรอมั้ง รายงานสถานการณ์ทุกๆ15 นาที ตอนนี้10 นาทีแล้ว ฉันได้ยินเสียงเหมือนมีคนพยายามจะขึ้นบันไดเราอะ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม เฮ้ย แล้วแกเป็นใครอะ
ฉันคือนายทหารที่จะมาเปลี่ยนกะ
ไม่จริง แกตัวซีดขนาดนี้ไม่น่าใช่คนแล้ว ฝั่งนี้ไม่มีใครเลยแฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีไฟกระพริบกระพริบ ด้านใน
정지 정지 정지
เฮ้ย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 แล้วแกเข้าไปทำไมอะแกเป็นใครฮะ ฮะ
ฉันน่ะเหรอเป็นนายทหารคนใหม่จะเข้ามาที่นี่นะ
โอ้โห ฟันขาวสะอาด เอ้ย ผีผู้หญิงนี่ด้วย
정지 정지 정 지.
โอ้เต็มไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยทุกอย่างมันอยู่รวมกันเยอะมาก ตอนนี้ค่าสติฉันแทบจะไม่เหลือแล้วฉันต้องเข้าไปข้างในก่อน โอ้โห บรรยากาศสุดหลอนนี่มันอะไรกัน รุ่นพี่ครับ รุ่นพี่ได้โปรด ตื่นขึ้นมาทีผมกลัว โอ้โห คืนแรกก็ไม่รอดแล้วทุกคน คือมันมีหลายอย่างมากที่เราจะต้องทำไล่ผีเปรตนั่นเราจะทำยังไงกันเนี่ย เอาล่ะ กลับมาในคืนใหม่ นี่มันยิ่งกว่าหาสิ่งผิดปกติอีกแต่มันจะต้องเอาชีวิตรอดจากเรื่องแปลกๆในค่ายทหาร เขาบอกว่าเราอย่าเปิดไฟตลอดเวลาเหรอแสดงว่าไฟนี้เอาไว้สำหรับฉายผีเท่านั้นใช่ไหม นั่นไงมาแล้วพี่ลากศพมาแล้ว จัดการตัวแรกไปได้ ต่อไปก็ต้องหาผีผู้หญิงก่อนฉันคิดว่ามันน่าจะอยู่ในป่านะ ต้องมีที่ไหนสักที่หนึ่งที่มันอาศัยอยู่ ทุกครั้งเวลาเราเข้ามาในเกมนะคะเราจะได้ยินเสียงเด็กร้องหรือไม่ก็เป็นแมวร้องตลอด คิดว่าบนหลังคาอาจจะมีอะไรผิดปกติก็ได้ สวัสดีครับ มีใครคิดอยากจะเข้ามาข้างในไหมครับ คิดค่าเข้านะเฮ้ย เสียงอะไรอะ
เดี๋ยวก่อน
มีเสียงใครเรียกฉันอะ นั่นใคร เฮ้ยนั่นไง
เฮ้
กรุณาอย่าเข้ามาครับนั่นคือเป็นใคร
ไม่เข้าก็ได้
ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอเคไว้เดี๋ยวกลับมาใหม่นะ
ไม่ต้องกลับมาก็ได้มั้ง พยายามอย่าสนใจกับไอ้ดวงวิญญาณที่อยู่ในนั้น มันแค่พยายามทำให้ค่าสติของเราลดเท่านั้นเอง อ๋อ นี่ไง เราต้องเปิดไฟ ให้มันร้องโอ้โห ฉันรู้วิธีจัดการกับแกแล้วฮ่าฮ่า โอเค งั้นตอนนี้เราก็ง่ายเพราะว่าผีผู้หญิงเนี่ยเราสามารถหาเขาได้จากในป่าส่วนไอ้ผีที่เป็นตัวสีดำๆนะคะมันจะมาตรงนี้ เฮ้ยไอ้รุ่นพี่ ตื่น
โอ้ยเกือบไปแล้วอะเกือบหายใจไม่ออกเลย
ที่สำคัญคือเราห้ามเปิดไฟข้างใน ห้องของเราเนี่ยนานจนเกินไปนะคะไม่งั้นผีอ่ะมันเหมือนมันจะดึงดูดผีออกมาเฮ้ย ทำไมกระจกมันดำๆอ่ะกระจกมันดำๆมืดๆเสียงผู้หญิงที่หัวเราะอยู่แถวๆนี้ เราต้องหาเธอให้เจอ ก่อนที่เธอจะเข้ามาในนั้น เฮ้ย ฉันเห็นนะว่าแกอยู่ตรงนั้นอะ
เห็นฉันด้วยเหรอ
แล้วฉันเห็นแกด้วย หยุดเลยอยู่ตั้งแต่ต้นลมอย่าคิดจะเข้ามาในบ้านของฉันเด็ดขาดนี่มันคือสถานที่ของฉัน เอาละถึงเวลาที่เราโทรไปรายงานหัวหน้าแล้วสวัสดีครับหัวหน้าตอนนี้เรารายงานจากสถานที่จริงครับผีเยอะมากครับไม่ปลอดภัยเลยครับ เฮ้ย รุ่นพี่ครับ หลับต่อไปนะฮะ
ฉันเข้ามาใกล้แล้ว
เข้ายังไงก็เข้าไม่ได้ครับ ที่นี่เป็นสถานที่หวงห้ามห้ามเข้าเด็ดขาดนะฮะ เฮ้ยมันยังมีผีลากอยู่นี่นานั่นไงมันมาแล้ว เอาล่ะไหนๆก็ไหนๆ ตอนนี้ฉันรู้สึกถึง สิ่งที่กำลังคืบคลานขึ้นมา โอ้ยเราช้าไปก้าวหนึ่ง มันเข้าไปแล้ว โอ้ยมันจะต้องเข้าไปหักคอรุ่นพี่เราแน่ๆเลย
ฉันประจำการแทนแกแล้ว
สวยแล้วไงเราจะทำยังไงเพื่อไล่มันไปดิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรายังมีอีกชีวิตหนึ่ง ฮึบ ยังไปต่อได้ รุ่นพี่ครับ อย่าหลับลึกจนเกินไปนะ ตอนนี้เวลาใกล้จะ15 นาทีอีกรอบหนึ่งแล้ว สิ่งที่เราต้องทำคือ อย่าลืมว่ามันยังมีผีผู้หญิงอยู่ พยายาม หนีไปให้เร็วที่สุดอย่าเผชิญหน้ากับมัน อย่าเผชิญหน้ากับมันเฮ้ยโอเคเรียบร้อย ว้าย ไอ้ผีร้ายโอ้โห
แกจะต้องออกไปจากที่นี่ แกจะต้องออกไปจากที่นี่
ฮัลโหลนะครับไอ้ผีผู้หญิงมันบุกเข้ามาข้างในแล้วครับแล้วตอนนี้รุ่นพี่โดนแขวนแล้วด้วยครับหัวหน้าโอ้ยทำไงดี ทำไงดี พยายามหาไอ้ตัวสีดำๆที่จะเข้ามาก่อนเพราะไอ้ตัวนั้นมันน่าจะร้ายกาจที่สุด โอ้โหผีเข้ามาได้ เฮ้ยยังมีชีวิตยังมีชีวิตรอดอยู่ โอเค วายรุ่นพี่ วาย ต้องหนีมันปิดไฟปิดไฟปิดไฟ ว่าแล้วเชียวไอ้พวกนี้มันเป็นผีดื้อด้าน รุ่นพี่ครับเอ้ยไฟก่อนปิดไฟก่อน ฮึบฮึบ ฮึบ ได้อยู่ได้อยู่ ปกป้องรุ่นพี่จากผีร้าย ลากมาจากไหนเนี่ยฮะลากมาจากนครปฐมเหรอจนมาถึงกรุงเทพนี่ลากมาไกลเหลือเกิน เฮ้ย ออกไปเลยนะแกไม่ใช่ใครทหารตัวจริงแน่นอนเฮ้ยรุ่นพี่นอนฟุบไปแล้ว นอนฟุบไปแบบนี้ไม่ดีแน่ เลือดตกหัวเลือดตกหัว
โอ้ยขอบคุณมากเลยหนู
ไม่เป็นไรครับยินดีช่วยเสมอ ตอนนี้ไอ้ผีเปรตนั่นมันยังไม่มานะคะ ถ้ามาเราก็จะสาดไฟส่องใส่มัน แต่ฉันรู้สึกว่า ไอ้ผีตัวดำๆน่าจะกำลังเดินมาแล้วล่ะ อยู่ตรงไหน ว้าย
โอ้ยแสบตา แสบตา
โอ้ เอาอีกแล้วเหรอเนี่ยมันไอ้ผี ตัวนั้นมันหลอกล่อเราอะ มันทำให้เราโดนไอ้ผีนี่เข้าอีกแล้ว เฮ้ยดีนะเนี่ยกำจัดไม่ให้มันเข้าไปได้เฮ้ย โอ้ยโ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 ย อยู่ในป่าไปทาซานหรือไง
เกาะตรงนี้ได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้ตรงไหนก็ไม่ได้ทั้งนั้นแหละ เฮ้ยรุ่นพี่นอนควับไปอีกแล้ว มีสิทธิ์ตุยสูงมากครับ โทรรายงานหัวหน้าก่อน
โอ้เป็นยังไงบ้างเหรอที่นั่นน่ะเอ้ยโอเคเดี๋ยวฉันขอไปเล่น Facebook ก่อนนะ
ไม่ได้สนใจฉันเลยนะ เวลาผ่านมาน่าจะประมาณ ตีสองกว่าๆเอ้ยไม่ใช่ตีสอง20 นาทีกว่าๆแล้ว ผีตัวดำๆนั่น มันไม่ได้เดินออกมาทางนี้เลยเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว เอ้ยอยู่ตรงนั้นนะ ถ้าไม่งั้นแล้วก็นายจะโดนจับกุมอย่างแน่นอน
เข้าใจแล้วล่ะนะเดี๋ยวมาใหม่
อุ้ย สาดไฟใส่แกะนี่สาดไฟใส่ เรียบร้อย ถ้าเราจัดการได้แบบนี้นะมีหวังเราน่าจะชนะเกมอ่ะ ไอตัวดำๆมาอีกแล้ว
정지 정지 정지.
เฮ้ยเอ๊ะ
รู้ได้ไงว่าจะมา
ได้ยินเสียงฝีเท้านะสิ ออกไปเลย อยู่แถวๆนี้หรือเปล่านะ เฮ้ยคุณผู้หญิง อยู่ไหม ขอเข้าไปข้างในหน่อย ชึบ พี่ทหาร โอ้ยโอ้เกือบ รายงานสถานการณ์
โอเค โอเค รู้แล้วล่ะนะอีกนิดเดียวจะส่งคนไปนะ
อีกนิดเดียวเหรอคุณส่งคนมาได้แล้วมั้ง
เฮ้ย
วิ่งเดียววิ่งไม่ทัน มันเข้ามาแล้วอ่ะแล้วเราจะทำยังไงดี ตอนนี้เท่ากับว่ามันน่าจะสิงรุ่นพี่เราแล้วด้วย เฮ้ย ให้กระสุนออก โอเค ไม่งั้นเดี๋ยวแบบว่าไอ้พวกผีมันทำร้ายรุ่นพี่เรา ต้องเดินวนรอบๆก่อนนะทุกคน พยายามปิดไฟด้วยนะเพราะว่าไฟมันอาจจะร้อนเกินไป ตอนนี้ เฮ้ยได้ยินเสียง เหมือนมีผู้หญิงอยู่รอบๆฝั่งนี้เลยอะฉันต้องใส่หูฟังสองข้างเลยเนี่ย เฮ้ย ลืมไปเลย เราต้องรายงานหัวหน้าก่อน ตอนนี้กี่โมงละ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ้ยฉันมาแล้ว
จีไฟใส่ซะเลย อย่านะ ฉันรู้นะฉันอยู่ที่นี่มานานแล้ว ตอนนี้ฉันสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ฉันสามารถปราบพวกแกได้ทุกตัวเลย ตอนนี้เหลือเวลาอีกน่าจะประมาณ2 นาทีนะคะ หาผีผู้หญิงก่อน ผีผู้หญิงเอ้ยนี่ไงมันมาแล้ว อย่านะอย่าทำอะไรหัวหน้าฉัน นี่อย่าทำอะไรรุ่นพี่ฉัน โทรยังไม่ได้โทรยังไม่ได้เราต้องเอากระสุนออกให้ด้วยเมื่อกี้มีคนใส่กระสุนอีกแล้วอะ
เฮ้ย
นั่นเสียงใคร รุ่นพี่ครับตื่นเถอะขอร้องเสียงแปลกๆเสียงแปลกๆโอ้โห เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เฮ้ยผีผู้หญิงมันจะมาผีผู้หญิงมันจะมา เฮ้ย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  อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ ฆ่าก่อนฆ่าก่อน เฮ้ยแล้วก็มีคนเดินมาด้วย เดี๋ยวก่อนนะครับพี่คนนั้นนะครับ พี่คนนั้นอย่าเข้ามานะครับ พี่ บอกให้พี่อย่าเข้าไปข้างในไงเฮ้ย เสียงกลยังอยู่ โทรรายงานอุ้ย ตอนนี้เหลือแค่15 นาทีแล้วทุกคน15 นาทีสุดท้าย เกิดเหตุฉุกเฉินอะไรอะ เกิดเหตุฉุกเฉินเกิดเหตุฉุกเฉิน หัวหน้า ฮัลโหล ฮัลโหลครับหัวหน้า เสียงหัวเราะ รุ่นพี่เอากระสุนออกจากรุ่นพี่ก่อน โอเค ยังพอไปต่อได้นะทุกคน เธออยู่ไหนคุณผู้หญิง น่าจะอยู่ใกล้ๆอ่ะ อยู่แถวนี้แหละต้องรีบหาตัวเธอก่อนที่เธอจะเข้ามา สวยแล้วไงหาไม่เจอ แล้วพี่ลากถุงก็มา ออกไปซะ เฮ้ย เหลือแค่15 นาที ขอร้องอ้ายคุณผู้หญิง ใจเย็นๆนะพยายามเดินหนีไปที่อื่นเธอจะได้มาหาเราไม่ได้เธอจะได้มาหาเราไม่ได้เอ้ยแล้วเดี๋ยวโอเคยังได้อยู่ เฮ้ยเสียงเปลี่ยนกระสุนปืนอีกแล้ว รุ่นพี่เอาออก เฮ้ย ห้ามเล่นปืน ปืนมันอันตราย เดี๋ยวก็ตุยหรอก อุ้ยนี่ผีอะไร
ผีแอบมอง
มันมาแล้วมันมาแล้ว เหลือเวลาอีกแค่5 นาที รุ่นพี่ตื่น
โอ้ยเกือบน้ำลายไหลเข้าคอเนี่ย
มันมามันเดินมาละ หยุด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 อยู่ตรงนั้นเลยเหลือแค่5 นาทีฉันจะไม่ยอมออกจากงานนี้เด็ดขาด ว้าย ปิดประตูปิดประตูปิดประตู อีกแค่1 นาที อีกแค่1 นาที
ฉันจะไม่ยอมปล่อยแกเด็ดขาด
อ้าไม่อย่าทำรุ่นพี่อย่าทำรุ่นพี่ เฮ้
야. 야!
เฮ้ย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 อะไรครับรุ่นพี่ พระเจ้าช่วยเอ้ยนายแอบหลับในเวลางานเนาะ บ้าอะไรกันเนี่ยฮะขี้เกียจชะมัดเลยเอาละฉันจะมาแทนแล้ว เย้ ว้าว เมื่อกี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงแต่เป็นเรื่องฝันอย่างนั้นเหรอ และนี่คือฉากจบที่1นะคะเป็นฉากจบแบบปกติเขาบอกว่าเราแน่ใจนะว่าเขาตายแน่ๆเพราะเมื่อกี้เนี่ยรุ่นพี่ถูกแขวนไว้อยู่ตรงผนังเลยหรือว่านี่คงเป็นแค่ฝันฉันแอบเผลอหลับไปตอนปฏิบัติงานแล้วก็โดนจับได้คิดว่าเราคงน่าจะเหนื่อยเกินไปนะคะทุกคนโอ้ และถ้าเราอยากรู้ว่ารุ่นพี่คนนั้นน่าตายหรือเปล่านะเราก็สามารถกลับไปเล่นอีกได้ ไม่เล่นแล้วได้ไหม โอเคค่ะก็เอาเป็นว่าใครนะคะที่ชอบเกมนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แป้งด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นหรือเปล่านะคะเดี๋ยวลองดูถ้าเกิดว่าเล่นนะก็อาจจะมีฉากจบอีกฉากหนึ่งมาให้แล้วกันนะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย ยายอาจจะแค่มา นั่งสารโอ้โหยายโอ้โห นี่ยายไม่ได้ speed แล้วนี่คืออะไรรู้ไหม ยายจะพังรถเราแล้วโอ้ยไปเลยไปเลยหนู ยาย speed ของแท้